หลังศึกครั้งก่อน พม่ายังเสียดายล้านนาอย่างยิ่ง พระเจ้าผดุงจึงตั้งใจจะตีเชียงใหม่กลับคืน จนถึงปีมะเสง พ.ศ. 2340 พม่าจึงเริ่มรวมพลครั้งใหญ่ เนมโยกย่อยีดินสีหาสุระ ถูกตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่ พม่ายกทัพจากอมรบุระอย่างเป็นกระบวน มุ่งหน้ามารวมพลที่เมืองนาย กวาดเกณฑ์ไทยใหญ่เข้าร่วมศึกอย่างมหาศาล รวมกำลังได้ถึง 55,000 คน แล้วแบ่งออกเป็นกองทัพถึง 7 สาย 4 กองแรก มุ่งตรงสู่เชียงใหม่โดยตรง เพื่อเผชิญกับพระยากาวิละซึ่งรักษาเมืองไว้ อีก2 กองอ้อมลงมาทางเมืองปั่นและเมืองริน เพื่อปิดเส้นทางเสบียงทุกด้าน กองที่ 7 ตามมาประกบเป็นกำลังหนุนใหญ่ พม่าวางแผนล้อมเชียงใหม่แบบยืดเยื้อ หวังตีเมืองให้แตกภายในปีนั้น เมื่อถึงเชียงใหม่ พม่าเห็นการป้องกันแน่นหนา จึงตั้งค่ายล้อมเมืองถึง3 ชั้น พร้อมส่งกำลังไปคุมป่าซางและลำพูน เพื่อกันไม่ให้กองทัพสยามยกขึ้นมาช่วยได้ เชียงใหม่จะถึงวาระสุดท้ายแล้วหรือไม่ ติดตามตอนต่อไป